หลังห้องตั๋ว ของรถด่วนรางแปดสาม กำลังจะเข้าที่สามเสนแล้วนะครับ รอให้รถด่วนหลีกทางอยู่ที่นะครับ รอให้รถด่วนหลีกทางอยู่ที่นะครับเดินทางเข้าสู่ที่ชานชาลาที่สี่ครับ ที่รปภช่วยรับกระเป๋าจากอล ร้อยสิบสองด้วยนะครับ ที่นี่ชุมทางบางซื่อที่นี่ชุมทางบางซื่อ
ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งสองออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนและปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถด่วนสายใต้ที่แปดสามขบวนรถด่วนที่แปดสาม เดินทางไปสถานีบางบำรุ ศาลายา นครปฐม บ้านโป่ง ราชบุรี เพชรบุรี หัวหิน บางสะพานใหญ่ ชุมพร ชัยยา สุราษฎร์ธานี นาสาร บ้านซ่อง คลองจันดี ชุมทางทุ่งสง ห้วยยอด ปลายทางสถานีตรัง มีตั๋วใช้การโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้รอการโดยสารในชานชาลาที่สอง ชานชาลาที่สองครับ สถานีตรังกำลังเข้าสู่ชานชาลาที่สองครับ Attention please, the express train number eight three service to ตรัง Please รอให้ขบวนรถจอด ที่เรียบร้อยโดยสารคันไหนดูข้อมูลป้ายข้างรถด้วยครับ รอให้ขบวนรถจอดอยู่สนิทไม่เดินตามขบวนรถนะครับเพราะท่านอาจจะรับอันตรายได้ครับ โดยสารคันไหนดูข้อมูลป้ายข้างรถด้วยครับ โปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองในขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนสายใต้ที่แปดสาม ขบวนรถด่วนสายใต้ที่แปดสามปลายทางสถานีตรัง เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ขึ้นขบวนรถโดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนสายใต้ที่แปดสามตั้งแต่คันที่หนึ่งถึงคันที่หก ตู้โดยสารของท่านจะอยู่บริเวณช่องจำหน่ายตั๋วเป็นต้นไปในขณะนี้นะครับ ขบวนรถด่วนสายใต้ที่แปดสามปลายทางสถานีตรังคันที่ หนึ่งถึงคันที่หกนะครับจะอยู่บริเวณช่องจำหน่ายตั๋วเป็นต้นไปครับ